นี่แหละคืออ่าวประจวบคีรีขันธ์ ตรงนี้คือวัดเขาช่องกระจก เขาว่าลิงเยอะนะ ลิงน่ารักน่ารัก สวยมาก เวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาเศษๆเออ ดูเรือหน่อยเป็นไง ดูเรือของชาวประมงพื้นบ้านหน่อย นี่ อ้าว ร่มบินลงพื้นซะแล้ว ที่เห็นนี่คือศาลากลางจังหวัดเป็นศาลากลางจังหวัดที่โรแมนติกที่สุดในประเทศไทยอยู่ริมทะเล ประมาณสองทุ่ม ใครมาประจวบคีรีขันธ์เนี่ยนะ ถ้าไม่หลงไหลอ่าวประจวบด้วยก็แปลกคนแล้วนี่คือวัด เขาช่องกระจกใช่ไหมเนี่ย เนี่ยไฟพราวแล้วนี่คือกลางทะเล เห็นเรือตกหมึก แพรวพราวนี่คือสะพานที่ยื่นออกไป นี่คือวิถีชีวิต ยังเห็นเรือของชาวบ้านอยู่เลยนี่ เรือหาปลานี่คืออ่าว ประจวบคีรีขันธ์ยามดึก